มากันอีกแล้วค่ะ รีวิวแบบไม่พัก คุณอุทัยจากจังหวัดกาญจนบุรี เดินทางมาถึงที่ร้าน หาเครื่องสูบน้ำที่ตอบโจทย์ ลูกค้าอยากได้แบบเน้นน้ำเยอะ จะเป็นตัวไหนไม่ได้เลย นอกจากเครื่องสูบน้ำดีเซลไดโนโซ่รุ่น ZXD 1504 15 แรงม้า ปั๊มขนาด 4 นิ้ว ระบบสตาร์ทกุญแจและดึงสตาร์ท ตัวนี้เน้นน้ำเยอะ ดูดน้ำได้มากถึง 2,500 ลิตรต่อนาที เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเน้นน้ำเยอะ สามารถสูบน้ำได้ดี สูบน้ำเข้าสระเข้านา สูบน้ำออกจากบ่อก็สบายๆ สินค้าแบรนด์ไดโนโซ่เขาทำถึงมาก คัดสรรเครื่องสูบน้ำคุณภาพมากมาย ขอฝากไว้ให้กับลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่อยากจะได้เครื่องสูบน้ำดีเซลที่คุ้มครบแรงจบทีเดียว เพราะแบรนด์ไดโนโซ่สร้างมาเพื่อชาวเกษตรกรไทย ลูกค้าสามารถเข้ามาดูสินค้าได้ที่ร้าน 99JSK ของเราได้เลยค่ะ หรือไม่สะดวกที่จะมาทางร้านสามารถจัดส่งโดยขนส่งไปรษณีย์ไทยได้ทั่วประเทศเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนอยากได้ปั๊มสูบน้ำแบบเน้นสูบน้ำเน้นน้ำเยอะ ห้ามพลาดเครื่องสูบน้ำดีเซลไดโนโซ่รุ่น ZXD 1504 15 แรงม้า ติดปั๊มขนาด 4 นิ้ว และที่ร้านยังมีให้เลือกอีกหลากหลายรุ่นเลยค่ะ ดีต่อใจชาวเกษตรแน่นอน อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ